สวัสดีครับนักเรียนเจอกันอีกทีนะครับ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาลบเลข 3 ตัวนะครับ ซึ่งจะเป็น 3 ตัวแบบง่ายๆก่อนนะครับ โดยเดี๋ยวก่อนที่เราจะลบกันทบทวนกันก่อน มือขวานะครับ เราจะใช้แทนหลักหน่วยนะครับ ส่วนมือซ้ายเราจะใช้แทนหลักสิบนะครับ การลบเลข 3 หลักเราจะลบตั้งแต่ ตัวหน้าไปยังตัวหลังตามลำดับนะครับ เริ่มข้อแรกครับ12ลบ3ลบ5ตั้ง12ขึ้นมาครับ ลบไปอีก3ครับ ลบหลักหน่วยนะครับ1 2 3ทันไหมครับ ต่อไปลบ5ครับลบไป5นิ้ว1 2 3 4 5คำตอบที่ได้ก็คือ4นั่นเองครับ ข้อที่2ครับ20ลบ4ลบ8ตั้ง20ขึ้นมาครับ ลบไปอีก4ครับ1 2 3 4ต่อไปลบไปอีก8นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8คำตอบที่ได้ก็คือ8นั่นเองครับ ข้อที่3ครับ15ลบ5ลบ2ตั้ง15ขึ้นมาครับ ลบไปอีก5ครับลบหลักหน่วยนะครับ1 2 3 4 5ลบไปอีก2ครับ1 2คำตอบที่ได้ก็คือ8นั่นเองครับ ต่อไปข้อที่4ครับ14ลบ7ลบ3ตั้ง14ขึ้นมาครับ ลบไปอีก7ครับลบตรงหลักหน่วยนะครับ1 2 3 4 5 6 7คราวนี้ลบไปอีก3ครับ1 2 3คำตอบที่ได้ก็คือ4นั่นเองครับ ข้อสุดท้ายครับข้อที่5 12ลบ1ลบ3ตั้ง12ขึ้นมาครับ ลบไปอีก1ครับ1ลบไปอีก3ครับ1 2 3คำตอบที่ได้ก็คือ8นั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนถ้านักเรียนเข้าใจแล้วลองไปทำแบบฝึกหัดดูนะครับ